สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม วันนี้พบกับช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูของช่างนิกนะครับผม วันนี้มากับ
น้องนิ่มค่ะ
น้องนิ่มนะครับผม คุณภรรยาที่ทำกับข้าวให้กินทุกวัน วันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอครับ
เมนูอะไรนะ หมูสามชั้นผัดพริกเกลือค่ะ
โอ้น่ากินมากเลยครับพี่น้องดู สีสันเนาะ แล้วก็มีผัก อันนี้ผักอะไรครับเนี่ย สลัดเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม ผักสลัดแล้วก็อันนี้นะครับผม น้ำพริกผงนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ใครชอบเผ็ดก็เติมเนาะ โอเค วันนี้เราจะมากินกับข้าวสวยร้อนๆเลยเนาะ นี่นะครับ ข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมไป
สวบมับ
สวบมับ <laughs> ตามชื่อเลยใช่ไหม สวบมับ
ขออนุญาตเตรียมมาก่อน
อืม นี่ครับ ผัดอะไรนะ
หมูสามชั้นผัดพริกเกลือ
หมูสามชั้นผัดพริกเกลือนะครับพี่น้อง อืม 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 อร่อย อืม
อืม นึกว่าจะเค็ม
ไม่เค็มครับ ไม่เค็มเหมือน เหมือนชื่อ ว้าว
เผ็ด
ต้องเติมน้ำร่องคอก่อนนะ อืม อ่ะพี่น้อง ผัดแห้งๆน้องนิ่มเนาะ
ใหญ่ๆโตๆ อืม
นะครับ อืม อืม
ทำง่ายด้วยใช้เวลาในการทำไม่นานด้วย
สามชั่วโมง <laughs> อืม วันนี้ภรรยา อยากมากินข้าวด้วย เนาะ อืม
หมูหนึ่งกิโลทอดออกมาแล้วเหลือเท่านี้ค่ะ
อ๋อ อืมเดี๋ยวมันจะน้อยใจ
อืม
พริกผงให้หน่อยครับ
เปรี้ยวนะ
อืม อืม เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนะพริกผงนะ คนบ้านนอกนี่ ผมนี่เป็นคนบ้านนอกนะครับขาดไม่ได้หรอกอันเนี้ย อืม อืม อืม
อร่อย
อร่อยอ่ะ
ทำเองชมเอง
จริง
<laughs>
เหตุผลที่ผมไม่ไปกินข้าวนอกบ้านก็เพราะว่า คนที่บ้านทำข้าวอร่อยนะครับผม
ดีใจจังเลย
มัดแขนมัดขามัดหัวใจมัดไปทุกอย่างเฮ้ย อืม
คนดูก็จะบอกเยอะ <laughs>
ความจริงครับความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะครับผม อืม อืม อร่อยนิ่ม จะทำกับข้าวให้พี่กินอ่ะ อร่อยกับทุกอย่างเลย ถูกปากหมดเลย ถูกปาก ทุกอย่าง ไม่เคยออกด้านข้างเลย <laughs> โดนปากทุกทีอ่ะไม่เคยแบบนี้ ตักไม่เคยพลาด น้องนิ่มบอกกูเริ่มไม่ไว้วางใจแล้วอร่อยจริงปะเนี่ย ห้ามพ่นพ่นพิษนะ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมบอก แซ่แต่เชิญหลายแต่หากซะ
ทิชชู่
อ๋อ ใจลอยไปถึงไหนวะเนี่ย อืม ใจลอยไปหาเธอ
ขออนุญาตดื่มน้ำบ่อยนะคะ พอดีเผ็ด
ลอง ลองคอ
เผ็ด
อืม ตั้งนี้ก็ชอบกินรสจัดนะครับ อืม อืม คำนี้ครับผมให้พี่น้องทุกคน
ท่านผู้ชมอยากให้กินอะไรเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ
อืม
จะได้ทำตาม
อืม อร่อยอ่ะ เหมือนเวอร์เนาะแต่ก็อร่อยจริงนะ อืม อืม โปะข้าว
คำใหญ่ๆ
อืม หมูสามชั้นเนี่ย ผัดจนน้ำมันออกหมดนะครับ
ทอดค่ะ
อืม
<laughs>
ก็จะไม่ค่อยเลี่ยนเท่าไหร่
นำไปทอดให้มันเหลือง
อืม
แล้วค่อยนำมาผัด วันนี้ได้หมูสามชั้นแบบ ชิ้นสวยมาก
อืม
เพราะว่าไปแมคโครแต่เช้า
จานแบบนี้ดี เวลามากินข้าว คนอื่นเขาจะได้แบบ ไม่เสียงดังอ่ะ รบกวนคนอื่นเขา
เห็นเป็นข้าวด้วยแหละ
อืม
เปรี้ยวๆตัดหน่อย
อืม อืม ก็มีความแบบ หอมกระเทียม อืม แล้วก็ กัดเข้าไปก็โดนพริกไปด้วยอย่างเงี้ย หอมต้นหอม อืม
เราจะมีขั้นตอนการทำให้อยู่นะคะ แต่ว่าพริกกับกระเทียมบ้านไหนชอบมากชอบน้อยเพิ่มได้ค่ะ
เผื่อเบื่อกับข้าวเนาะ ลองไปทำกินดูเนาะอืม ช่วงนี้ก็จะได้กินกับข้าว กินกันบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่า ลูกๆกลับบ้าน
<laughs> ดูอยู่ไม่มีเวลาทำ
อืม อืม เพิ่มความเปรี้ยวครับ อืม อืม
พี่กินข้าวเร็วหรือว่าพี่กิน ถ้าหนูกินช้า พี่หมดแล้ว
ยัง
เผ็ด <laughs>
ทำเองเถอะเอง แต่กินพวกนี้มันต้องกินเผ็ดๆอ่ะ
อืม
มันก็จะเลี่ยนเนาะ
มันถึงจะอร่อยด้วย
ดูครับ
คำนี้เพื่อท่านผู้ชม ใหญ่ๆไปเลย
ไม่เหมือนข้าวเหนียวยัดมากไม่ได้ นี่ อืม
พี่รู้ไหมว่าหนูลืมอะไร
ลืมเลย
หนูลืมส้อม
อืม ก๊อกน้ำเสียเหรอ
หืม
ซ่อมอ่ะ ซ่อมเลย
<laughs> ไม่เล่นมุกนี้
อยู่ดีเธอก็พูดว่า ลืมซ่อม
ซ้อมกินข้าว
อ๋อ พี่ก็นึกว่าแต่อะไรเสีย
ไม่ได้นับแต่หนูงงเลย
พี่งงมากกว่าไหม อืม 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 มีน้ำแดงแล้ว อายุเท่าไหร่เรา
แค่เผ็ด
แล้วพี่ต่อยท้องเธอนะเธอกินน้ำแดงแล้วเธอก็บ้วนออกมานะเป็นเลือดออกนะ อ่ะต่อยท้องแล้ว เฮ้ย
อืม เผ็ด
ท่านนี้เป็นช่างตัดผมนะครับผม
น้องนิ่มก็เหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็เป็นช่างตัดผมเหมือนกันนะครับผม
ช่างมันเถอะ
สองสามีภรรยาก็ทำงานช่วยกันเนาะ อืม อืม อืม
ทั้งกินทั้งร้องไห้
อืม ครับทำแบบนี้ครับ ครับ อืม ที่บ้านผมเป็นแบบนี้ อืม ตักข้าวเยอะมาก กินพอดีอิ่ม อืม กินกันอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันไหนตื่นเช้า จะพาพี่พาน้องไปหานั่งกินบรรยากาศดีๆเนาะ
เกาะกลางถนน
นี่เลย
<laughs>
เราจะเป็นคนไทยคนแรก ที่ไปถ่ายคลิป กลางไฟแดงเลยไปนั่งกินกลางไฟแดงถ้าใครอยากให้ผมทำลองคอมเมนต์มานะ
<laughs> ทำคนเดียวเถอะนะ
อืม อืม เรียบร้อย อร่อย
ผักเขากรอบดีดี
ใช่ไหม เหมือนเดิมช่างนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับสำหรับคนที่น้ำท่วมเนาะ อืม <coughs> ช่างนิกบ้านช่างนิกที่เช่าอยู่ก็ น้ำก็เกือบท่วมเหมือนกันเนาะช่างต้องบอกตรงว่าเราสองคนมีลูกด้วยกันสองคนนะ อ่าเป็นแค่ช่างตัดผมธรรมดานี่แหละครับ ก็พยายามอยากจะมีบ้านนะแต่ก็ ยังไม่มีกำลังที่จะซื้อบ้านนะครับ เนาะ ก็อยากได้บ้านอยู่สักหลังนึงนะครับเพราะว่ามีลูกสองคน ลูกก็อยู่อยู่อยู่อีกต่างอำเภออะไรเงี้ยอืม ถ้าแบบได้บ้านสักหลังนึงเนาะก็รับลูกมาอยู่ด้วยเนาะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากจะ ได้อยู่ใกล้ๆลูกแหละครับทุกๆคนนะนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ดูคลิปเราเยอะๆนะ เผื่อผมจะมีโอกาสได้ซื้อบ้านกับเขาด้วยเงินตรงนี้โอ้โห
อืม
ไม่แน่นะครับยังไงขอบคุณล่วงหน้านะครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ก็ทำได้เท่าเท่าที่จะทำทุกอย่างแหละครับ อืม
นี่นะคะ หมดแล้ว
อืม
อืม
โอ้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ ช่างนิก กับน้องนิ่มนี่ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมสำหรับเมนูวันนี้อะไรนะ
อะไรนะ หมูสามชั้นทอด เออ ผัดพริกเกลือโอ้ย
หมูสามชั้นผัดพริกเกลือนะครับผมเมนูนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยกินนะเดี๋ยวลองลองไปดูขั้นตอนและวิธีการทำนะครับผมตรงต้นคลิปนะครับผมเผื่อพี่ๆน้องๆอยากไปทำกินเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมเผื่อเป็นเมนูที่นำเสนอได้ดีผมก็ยังไม่เคยกินเลยครั้งแรกเลยนะครับ
แต่เผ็ดนิดนึง
ก็อร่อยดีนะครับผมอร่อยดีนะครับผม โอเคครับก็ยังไงช่างนิกกับน้องนิ่มก็ฝากด้วยนะครับฝากช่องสวบมับน้ำพริกปลาทูของช่างนิกด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับผมช่องทางอื่นๆสวบมับ Facebook นะครับผม TikTok Facebook เนาะน้องนิ่มเนาะโอเคครับน้องนิ่มมีอะไรจะคุยกับท่านผู้ชมไหมเอ้ยคุยกับพี่ๆน้องๆทุกคนไหมไม่เลยใช่ไหมครับเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ ค่ะ
สีแตกอย่างเดียวนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมช่างนี้ก็ลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ